The Truth เจาะลึกจริง
เจาะลึกจริงกับแผนสุดสกปรกลูกน้องตีทอนโยนขี้ให้ภูมิเด็ก สิบเจ็ด แก๊งแอมมี่เป็นสายตำรวจเพื่อสร้างความชอบธรรมให้ม็อบหัวรุนแรง จากกรณีการจัดกิจกรรมของกลุ่มผู้ชุมนุมบริเวณรอบสนามหลวงโดยทางกลุ่มผู้ชุมนุมรีเดมมีการรื้อตู้คอนเทนเนอร์และรื้อรั้วลวดหนามมีการปาประทัดยักษ์ระเบิดปิงปองยิงลูกแก้วหัวน็อตใส่เจ้าหน้าที่ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจนทำให้เจ้าหน้าที่ต้องใช้มาตรการจากเบาไปหาหนักและจับกุมผู้กระทำความผิดได้ถึง ยี่สิบ คนล่าสุดค่ะนายธนาพลอิ๋วสกุลบรรณาธิการนิตยสารฟ้าเดียวกันลูกน้องคนสนิทของนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจประธานคณะก้าวหน้าก็ได้โพสต์ Facebook ระบุว่าขณะที่มีเยาวชนอายุไม่ถึง สิบแปด ปีจำนวนมากถูกคุมขังเนื่องจากมาชุมนุมแต่มีเยาวชนคนหนึ่งที่ยังสร้างความแปลกประหลาดใจก็คือคนที่ชื่อภูมิที่อ้างว่าอายุ สิบเจ็ด ปีคนนี้คือคนที่ไปยั่วยุตำรวจแทบทุกครั้งโดยเฉพาะหลังปีใหม่ คนนี้คือคนที่ตำรวจจับที่บอกว่าเป็นคนขับรถให้แอมมี่ไปเผารูปแล้วตำรวจกันให้เป็นพยานล่าสุดเป็นคนที่สั่งการให้ดึงตู้คอนเทนเนอร์ลงมาที่สนามหลวงจนเป็นการเริ่มต้นฉีดน้ำแก๊สน้ำตากระสุนยาง ที่น่าแปลกใจกว่านั้นก็คือคนที่ชื่อภูมิยังไม่ถูกดำเนินคดีใดๆทั้งนี้ค่ะเรื่องราวของหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีที่ชื่อภูมิก็ได้เข้ามามีบทบาทในฐานะพยานหลังจากที่ศาลอาญารัชดาได้อนุมัติหมายจับนายชัยอมรแก้ววิบูลย์พันธ์หรือแอมมี่เดอะบัตทอมบลูคดีเผาพระบรมฉายาลักษณ์หน้าเรือนจำคลองเปรมโดยนายภูมิได้เข้าพบพนักงานสอบสวนสน.ประชาชื่นหลังถูกเชิญมาให้ข้อมูลกรณีที่อยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยโดยนายภูมิเปิดเผยค่ะว่าก่อนเกิดเหตุแอมมี่กับเพื่อนรวมสามคนได้ชวนขับรถไปยังที่เกิดเหตุไม่ได้บอกว่าจะไปทำอะไรกระทั่งไปถึงที่เกิดเหตุแอมมี่และเพื่อนก็ได้ลงมือเผารูปแต่ตนเองนั่งรออยู่ในรถซึ่งก็ไม่คาดคิดว่าแอมมี่กับเพื่อนจะก่อเหตุดังกล่าวขึ้นจึงมาแสดงตัวและแสดงความบริสุทธิ์ใจกับเจ้าหน้าที่ในครั้งนี้ อย่างไรก็ตามมีเบาะแสอีกค่ะว่าภูมิอยู่ในกลุ่มของกาดอาชีวะและเป็นคู่กัดกับกลุ่มกาดวีโวเพราะเมื่อครั้งที่มีการเขียนป้ายยกเลิกมาตราหนึ่งหนึ่งสองไปติดตามสถานที่สำคัญต่างๆนั้นก็ได้มีการเปิดเผยในเวลาต่อมาว่ากลุ่มที่แอบไปติดป้ายต่างๆทั่วเมืองในเวลากลางคืนนั้นก็คือกลุ่มกาดอาชีวะ ซึ่งกลุ่มกาดอาชีวะเคยมีปัญหากับทีมกาดวีโวและเป็นกลุ่มที่เคยมีคลิปหลุดออกมาว่อนโลกโซเชียลว่าจะประกาศล่าวีโวและคลิปหลุดที่กาดวีโวถูกตบหน้าซึ่งเป็นคนในกลุ่มเดียวกันกับที่ตระเวนติดป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสอง ต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจได้บุกรวบกลุ่มกาดอาชีวะที่เขียนป้ายยกเลิกหนึ่งหนึ่งสองโดยในกลุ่มนั้นมีด้วยกันทั้งหมดเจ็ดคน แต่ถูกควบคุมตัวเพียงสองคนและหนึ่งในนั้นก็คือภูมิหัวลำโพงคนที่เคยใช้ครีมฟาดตำรวจควบคุมฝูงชนที่แยกปทุมวันและยังเป็นคู่กัดคู่ฟัดเก่าของโตโต้เดฟและเทิร์นตั้งแต่เกิดเรื่องที่หน้าราบสิบเอ็ดด้วย จึงมีคนวงในในกลุ่มกาดของม็อบเริ่มพูดกันหนาหูว่าการจับกุมของตำรวจในครั้งนี้เป็นการชี้เป้าของกลุ่มกาดวีโวที่ไม่พอใจดังนั้นจึงไม่มีความเป็นไปได้ที่ภูมิจะเป็นสายให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจเพราะตัวเองก็มีการเคลื่อนไหวปั่นกาดฝ่ายตรงข้ามมาโดยตลอดและเยาวชนอายุ สิบเจ็ด ปีรายนี้ก็เคยถูกจับกุมบ่อยครั้งเพราะชอบฟาดฟันกับเจ้าหน้าที่ตำรวจนั่นเอง
The Truth เจาะลึกจริง
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดข้อมูลข่าวสารและสถานการณ์สำคัญ ทันทุกเหตุการณ์ พร้อมด้วยการวิเคราะห์เจาะลึกทุกข้อมูลข่าวสาร เพื่ออนาคตที่ดีของประเทศไทย จากทิศทางไทย